โภชนาเภสัช วี พี Plus วิตามินแร่ธาตุรวมที่จำเป็นต่อร่างกายและสารสกัด Resveratrol เข้มข้น ไฟโตนิวเทรียน สารสกัดจากพืชผักผลไม้หลากสี มากกว่า สี่สิบสี่ ชนิด สาร multi mineral and phytonutrient เน้นด้านการลดปัญหากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคเสื่อมถอยของร่างกาย เป็นการผสมผสานกับ Trans Resveratrol เกรด Pharma Nutrition เหมาะสำหรับผู้ที่รับประทานอาหารไม่ครบ ห้า หมู่ เด็กที่ไม่ชอบทานผัก กลุ่มผู้ที่ขาดสารอาหารหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการดูดซึมอาหารในระบบทางเดินอาหาร กลุ่มเตรียมผ่าตัด ฟื้นฟูร่างกายหลังผ่าตัด สตรีมีครรภ์หรือแม่ที่ให้นมบุตรที่มีความต้องการสารอาหารอย่างครบถ้วน ป้องกันกลุ่มโรคอัลไซเมอร์ ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือต้องการหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิด ผู้ที่รับประทานอาหารมังสวิรัติ ข้อควรระวัง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี พี Plus ไม่ใช่ยารักษาโรค ควรพิจารณาใช้ควบคู่กับการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเราค่ะ ขนาดการรับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดหลังอาหารค่ะสำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ สามารถติดต่อผู้ที่แนะนำคลิปนี้เพื่อสั่งซื้อผ่าน eBuy App แพลตฟอร์มสุขภาพอัจฉริยะของเราได้เลยนะคะ